ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามน้อง Cherprang TV ด้วยนะคะ
Cherprang TV
สวัสดีค่ะเพื่อนๆเฌอปรางสวัสดีเพื่อนๆก่อน วันนี้เฌอปรางมา
ทางนี้
โอ้โหทางนี้ทางนี้ทางนี้ลูก นี่ สวัสดีค่ะ วันนี้เฌอปรางมารีวิวอะไรคะ โอ้ดูสิเพื่อนๆ วันนี้เฌอปรางมีฟองเยอะแยะเลย นี่ อันนี้เป็น
อะไรเดี๋ยวพ่อประกอบอันนี้ก่อน
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวอันนี้เป็นปืน
โอเค
อันนี้เป็นปืน ตัวอะไรเนี่ย อ๋อโพนี่ โพนี่ นี่เป็นปืนโพนี่ เดี๋ยวให้พ่อแกะ ส่วนอันนี้เป็นปืน โอ้โห อันนี้น่ะมันน่าจะเป็นถาดเนาะพ่อเนาะ
น่าจะใช่มีถาดเดี๋ยวลองแกะดู
เป็นถาดนี่เดี๋ยวให้พ่อแกะ เดี๋ยวให้พ่อแกะ
เดี๋ยวลองแกะดูแกะอันนี้ก่อนแล้วกันเนี่ย
ส่วนอันนี้จะเป็นตัว
อุ้ย
พี่กระต่าย พี่กระต่ายนี่จะเป็นฟองใหญ่นะ
เนี่ยดูมันเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะเนี่ย
ว้าวนี่เฌอป่รางเป็นปืนทอง
นี ทำเป็นปืน
นี่ อันนี้เป็นองุ่นค่ะองุ่นจะอันใหญ่มาก นี่อันใหญ่มาก อันเท่าเฌอปรางเลยไหมไหนแม่วัดดูสิ ไหนเฌอปรางถือให้เพื่อนๆดูสิโอ้โหใหญ่มาก ตัวเท่าเฌอปรางเลยอะ ตัวเท่าเฌอปรางเลย <laughs> เดี๋ยวทำหน้า นี่ อันนี้จะเป็นพี่กบ อันนี้เป็นพี่กบ ระวังหล่นนะ อันนี้เป็นรถ อันนี้เป็นแมวคิตตี้ อันนี้เขาบอกว่า นี่ อันนี้ไม่ใช้ถ่าน
อย่างนี้นะ
อันนี้ไม่ใช้ถ่านไหนอันนี้โอ้จุ่มแล้วไหนยิงดูสิ
อุ้ยน้ำยางเอาลองยิงสิ
ยิงสิ <laughs> ไม่ออก
ใช่มันต้องใช้ถ่านมีมอเตอร์
ไป
ใช่
เดี๋ยวไปซื้อถ่านมา ให้ยายไปซื้อถ่านให้
นี่ไงมันเป็นมอเตอร์นี่ไงนี่ไงมอเตอร์
ไปซื้อถ่านก่อนไปหนึ่ง นี่งั้นแกะอันใหญ่เลยถ้างั้นเดี๋ยวอันนี้มันมีไฟด้วยนะเนี่ย เพื่อนๆดู นี่ มันมองไม่เห็นต้องไปถ่ายในห้องที่มืด เดี๋ยวเราไปยิงในห้องกัน กดดูสิ ไหนไหนแม่เห็นไฟไหม เห็นไฟไหม ว้ายมีไฟด้วยดูสิเพื่อนๆโอ้เฌอปรางยิงใหม่สิลูกเฌอปรางยิงโอ้โหไฟสวยจังเลยไหน ว้าวอันนี้มันมีไฟ โอ้เฌอปรางยิงใหญ่เลย
มันยิงได้เหรอ
ยิงใหญ่เลยนี่อันนี้ให้พี่ปื้มลอง
จุ่มไหม ไม่ใช่ ใช่
นั่นไงออกแล้วฟองออกแล้ว
นี่มาประกอบมา
นี่โอ้โห
โอ้ โห
ฟองเยอะ
เอาวางไว้
ว้าว
มายิง ไม่ปังยิงอันนี้ฟองเยอะนะ
องุ่นหล่น <laughs> อ่ะไหนเฌอปรางลองยิงให้ดูหน่อยยิงให้เพื่อนๆดูสิ
ยิง ยิงแรงๆยิงกดแรงๆเฮ้ย
ออกไหมนะ เอ้ยออก
บุญบุญบุญ
ว้าว ทีนี้แม่ยิง แม่จะเป็นคนยิงปังวิ่งไล่จับฟองเลย นี่ไปแล้ว ว้าวโอ้โหดูสิเพื่อนๆดูฟอง ฟองเยอะมาก ดู และ
ต้องจุ่มอย่างนี้นะปังดู
โอ้
เฮ้ย
โอ้ ว้าวโอ้โหเล่นกันเลย โอ้โหอันนี้ปังจุ่มเองแหละปังจะยิงเองแหละโอ้
ยิง
อันนี้ฟองเยอะจริงๆเพื่อนๆดู
ฟองเยอะจริงๆอันเนี้ย
เพื่อนๆดู ขออีกรอบนึงค่ะ
อันนี้เป็นอะไร
ขออีกรอบนึง จะปังจุ่มแล้ว
เป็นอะไรขึ้น
ปังจุ่มแล้วจุ่มน้ำยาแล้วอู้ อู้ว้าวโอ้ ยว้า
จุ่มไม้หมดฟองแล้ว
ว โอ้โห โอ้โห ไหน
นี่จะเป็นลูกใหญ่แล้วต้องกดนี้นะเนี่ย
โอ้ กดปุ่ม
ฮึบ
โอ้โห จะปังดูพ่อสิ
อันนี้จะเป็นลูกใหญ่นะปังดู
เอาไหมเอาไหม ว้าว
อันนี้เป็นลูกใหญ่เนี่ย
จะปังจับทันไหมจับทันไหม
ปังดู จะปังดูนี่เป็นลูกใหญ่ดู
จะปังมาดูพ่อ โอ้ โหใหญ่มาก จะปังจิ้มแตกเลย เดี๋ยวต้องเอาใส่ตัวเฌอปรางเลยเนี่ย ฟองใหญ่มาก โอ้โห
ฟองโอ้ยมันขี้เลย
จะปัง เหมือนขี้เลยพ่อบอก เอายิง โอ้โห โอ้โห
โอ้ยเป็นลูก ไปจุ่มไม้ จุ่มไม้
เพื่อนๆดูชะปังยิงสิ
โอ้ดูจะปังยิงสิ
ว้าวฟองเยอะมากโอ้โห
ปืน
ปังยิงโอ้รู้สึกว่าจะชอบอันนี้นะเนี่ยใช่ไหม
ฟองเยอะ
โอ้โหฟองมันเยอะ
ปางนี้เป็นกบเห็นไหมเนี่ย
ไหน
นี่เป็นกบเนี่ยเห็นไหม
กบ
นี่เป็นกบแล้วนี่
อันนี้รู้สึกว่าจะ15 บาทเองมั้ง15 บาท
เป็นกบเป็นเล็กๆ
เอาไหนทำสิไหนดูสิ
ปังดู
โอ้
นี่
อันนี้ก็ฟองเยอะแต่ว่าเราต้องเป่าเอง
อันนี้เป็นรถไฟเนี่ย
นี่รถไฟ
อันนี้เป็นรถไฟบูดบู
ให้ชะปังเป่ารถไฟสิ
ด อ่ะปาลองเป่ารถไฟให้พ่อดูหน่อย
ปังเป่ารถไฟสิ ไหน โอ้เป่ารถไฟเป่ารถไฟ
นี่ไงรถไฟ นี่รถไฟ
อันเก่าเราจะเป็นเป็ดตัวเดียวนะแต่อันนี้เรามาแบบโอ้โหเต็มโอ้ โหลูกใหญ่ลูกใหญ่โอ้โหลูกใหญ่ลูกใหญ่ มีไฟด้วยอ่ะป้าของพ่ออ่ะ ไหนไฟ
นี่ยิงเนี่ยฟองเยอะเหมือนกันเนี่ยดูดิ
โอ้โหดูสิเพื่อนๆดู
ดูดิฟองเยอะเหมือนกันเลยเนี่ย
ว้าว
โอ้โหดูของปัง
โอ้ ยอุ้ยอุ้ยมันหายไปเลยอ่ะ
อุ้ย อุ้ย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 ปัง
ดูสิ สรุปแล้วพ่อเล่นหรือลูกเล่นเนี่ย
ปังดู โอ
อุ้ยฟ้องเต็มหัวปังเลย จะปังฟองเต็มหัวหนูเลย <laughs> จุ่มค่ะโอ้ปังยิงมายิงแข่งกันสู้กันเลยไปสู้กันเอายิงจะปังยิงใส่พ่อ โอ้โหยิงใส่กันเอายิงกันเลยมา แข่งกันเอายิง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 โอ้ยิงกันยิงกันยิงกันโอ้โหยิงกันสู้กันเลยไปเลยยิงเอา โอ้ยิงโอ้โห โอ้โหพ่อกับลูกเขาสู้กันโอ้โห เขาปาฟองยาว โอ้โห เอาสู้กันดวนดวนดวนตุ้ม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 โอ้โหหลบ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 โอ้ยฟองเต็มหัว เอาสู้กัน โอ้โหยิงใส่แม่ว้ายว้ายว้ายหลบหลบหลบว้า อุ้ยสวยมากโอ้โหยิงเพื่อนเพื่อนโอ้โห ยิงเพื่อนเพื่อนโอ้ อะไรคะเอ้ายิงฟองใหม่ตรงนั้นอีกแล้วโอ้โหเค้กสูงมาก ว้าวเพื่อนเพื่อนดู โอ้เค้กสูงมากเอ้า ร้องเพลงด้วย มา ร้องเพลงด้วย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอ้าเป้า เอ้าเป้า โอ้ยตักฟองตักฟองตักฟอง ว้าวอ้าวหายไปแล้ว <laughs> เอาหายไปแล้ว
พ่อชอบอันนี้อ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
ดู
ฟังดู อู้ ใหญ่มาก <laughs> จะเป่าพี่แก้ว ทันไหมเอาใหม่พ่อทำไมพ่อทำไม พ่อทำไมจะปังวิ่งลูกอู้ ยไม่ได้ เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> เอาใหม่ปังแล้วมา ว้าวแตกอีกแล้วแม่จะวิ่ง <laughs> โอ้โห
ฟังดู
ของปังก็ใหญ่นะเนี่ยดูสิ
แม่ดู
ปัง ว้ายใคร อู้ หูไม่ทัน เอาใหม่ ไปปังแล้ว นี่ไงปัง ว้าว อู้ จับได้
เอาไหมดู
จะปังตกแตกเลยปัง ว้าวแตก <laughs> ปังไปแล้วปังวิ่งวิ่งอุ้ย
ยังใหญ่
ถ้างั้นเดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันนี้มารีวิวปืนฟองเนาะ แล้วก็ที่เป่าฟองเยอะแยะเลย รู้สึกว่าพ่อลูกเขาจะสนุกกับฟองกันมาก อาเฌอปรางคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเฌอปรางได้ทำคลิปน่ารักน่ารักสนุกสนุกนะคะเฌอปรางบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนลูก
โนโน
บ๊ายบาย อ่ะพ่อบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนลูก <laughs> บ๊ายบายค่ะ อาหารมาบ๊ายบายก่อนเร็ว เร็ว
บ๊ายบายเพื่อนกันเลย
บ๊ายบาย
ฝาก กดติดตามด้วยนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
โอ้โห ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามน้อง Cherprang TV ด้วยนะคะ